สวัสดีครับน้องๆ พี่กอล์ฟ We by the Brain นะครับ เคยมีน้องๆถามพี่เข้ามาบ่อยเลยว่าทำไมพี่ถึงเลือกเรียนคณะวิศวะนะครับ ทั้งที่หน้าตาอย่างพี่ดูแล้วน่าจะไปเรียนหมอมากกว่านะครับ จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนพี่อยู่มสามมสี่เนี่ยพี่ก็ลังเลเหมือนกันนะระหว่างสองอาชีพนี้ เอ๊ะจะเป็นหมอดีหรือเป็นวิศวกรดีนะครับ เพิ่งจะมาตัดสินใจแบบเด็ดขาดเป๊ะๆเลยตอนขึ้นมห้านี่แหละว่าเราน่าจะเหมาะกับคณะวิศวะมากกว่า และหลังจากนั้นพี่ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งปีเนี่ยวางแผนแล้วก็เตรียมตัวลุยจนสามารถสอบติดคณะวิศวะจุฬาได้ และในวันนี้พี่ก๊อฟก็มีตัวอย่างรุ่นพี่เด็กวีคนเก่งสามคนเลยนะครับ ที่สามคนนี้ถึงแม้จะมีจุดเริ่มต้นที่ต่างกัน แต่ทั้งสามคนก็มีจุดมุ่งหมายที่เหมือนกัน นั่นก็คือความฝันที่อยากจะเรียนในคณะวิศวะ และในวันนี้พี่ๆทั้งสามคนก็สามารถทำความฝันนั้นได้สำเร็จแล้วด้วย อยากรู้ว่าพี่เขาทำได้ยังไง เราไปดูกันเลยครับ
ผมเป็นคนชอบเอ่อฟิสิกส์เลขหรือว่าเกี่ยวกับการคำนวณอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยชอบวิศวกรรมครับ
เราก็รู้อยู่ตั้งแต่แรกเลยว่าเราอยากเข้าจุฬาเราก็เห็นว่าจุฬาใช้ pat สามถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ใช้ pat หนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ GAT ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เราเห็นว่า pat สามมันใช้เยอะมากๆเลยเราก็เลยเริ่มจากการเรียนฟิสิกส์เตรียมตัวก่อนเลย
ทำโจทย์บ่อยๆครับพยายามฝึกโจทย์ทุกวันให้เราคุ้นชินกับโจทย์สอบแข่งขันอะไรพวกนี้ครับเราจะได้แบบไม่ตื่นเต้นเวลาเราสอบสนามจริงครับ
คอร์ส ultimatemaths ที่บิวได้มามันมี สี่ เล่มนี้นะครับ ก็คือ สาม เล่มนี้มันเป็นรวบรวมโจทย์ บิวก็เน้นทำเฉพาะข้อที่บิวแบบไม่มั่นใจก็กลับมาทำส่วนเล่มนี้ก็เป็นเล่มสรุปที่บิวใช้ควบคู่กับเวลาทำโจทย์มาดูแบบสูตรอะไรที่เล่มนี้ครับ เล่มนี้แหละครับที่บิวได้ใช้เยอะสุด แล้วเวลาลงสนามจริงเล่มนี้แหละครับ ที่ช่วยได้มันแบบไปเจอในสนามสอบจริง อย่างเช่นจะมีอันนี้ ที่บิวได้ใช้จริงๆเลย เป็นสูตรของพี่ช้างเลยครับที่บิวได้ใช้เรื่อง จำนวนเชิงซ้อนครับ
เทคนิคของตรีโกณมิติครับ เขาจะให้จำพวกสามเหลี่ยม อุลตร้าแมนครับที่พี่ช้างเขาเคยสอนครับได้ฝึกได้ท่องได้จำพอถึงเวลาไปใช้สอบจริงผมก็ นำสูตรนั้นมาใช้เลยครับ
ในคอร์ส pat สามนะคะ เป็นเทคนิคการเปลี่ยนหน่วย ซึ่งรู้สึกว่ามันก็ช่วยได้เยอะมากๆ เรารู้วิธีเปลี่ยนหน่วยโดยไม่ต้องมานั่งจำอะค่ะ เทคนิคหนูว่าที่ช่วยแล้วเห็นผลจริงๆ ก็คือการจับเวลาทำข้อสอบเป็นชุดจริงๆ เรานับคะแนน แล้วเรามีการบันทึกคะแนนไว้ด้วยว่าแต่ละชุดเราทำได้เท่าไหร่ มีการเปรียบเทียบคะแนนในการทำครั้งแรกครั้งที่สองว่าเป็นยังไง แล้วเวลาเราเจอข้อผิดพลาดของเราข้อที่เราทำผิด เราก็มีการจดลงใน Post-it แล้วแปะไว้ตรงแถวๆโต๊ะอ่านหนังสือของเรา มันช่วยได้มากๆเวลาเราเดินผ่าน เป็นการย้ำเตือนตัวเองว่าเราอย่าลืมอีกนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราต้องฝึกฝนอะไรที่มันยากๆก่อน เช่น ฝึกฝนพวก PAT หรือไม่ก็สามัญก่อน เพื่อให้เราทำได้ก่อนครับ ก็คือพอเวลาเราเจอข้อสอบโอเน็ตอะไรที่มันง่ายกว่านี้ก็เลยทำได้ครับ
พอถึงห้องสอบแล้วอย่างที่บอกว่าเราทำโจทย์ไปเยอะมากเราก็เลยรู้สึกว่าไม่มีการตื่นเต้นกับการทำโจทย์แต่สิ่งที่เราค่อนข้างจะรู้สึกว่าต้องเตรียมตัวไปคืออุปกรณ์ในการใช้ในการสอบมีดินสอเหลามาไปเยอะๆมียางลบไส้ดินสอต่างๆพวกนั้นรู้สึกว่าจำเป็นมากๆค่ะในการแบบช่วยให้เราทำข้อสอบได้
ก็อยากให้น้องๆพยายามตั้งเป้าหมายในสิ่งที่น้องชอบก่อน ว่าน้องชอบอะไร แล้วก็ควรจะมุ่งเป้าไปทางคณะไหน ก็อยากให้น้องรีบเตรียมตัว รีบอ่านหนังสือหรือว่าทำโจทย์บ่อยๆ เพื่อให้ถึงความฝันของน้องๆครับผม
คือว่าให้รีบค้นพบตัวเอง แล้วก็รีบฝึกพื้นฐานให้แน่น แล้วก็เน้นทำข้อสอบเยอะๆเลยครับ โดยโดยเฉพาะวิชาฟิสิกส์กับคณิตครับ
อยากจะบอกทุกคนว่าเวลาทำโจทย์อะค่ะเวลาเราทำผิดไม่ใช่ว่าเราแค่ไปดูเฉลยแล้วเราก็ดูว่าเอ๊ะจริงๆแล้วตอบข้อนี้แล้วเราก็ข้ามไปเลยจริงๆแล้วการทำโจทย์คือจุดประสงค์มันคือการที่เราอยากรู้ตัวเองว่าเราทำผิดตรงไหนเราจะได้ไปปรับปรุงในส่วนนั้นให้ดีขึ้นนะคะก็คือถ้าทำผิดก็ให้ทำความเข้าใจมันใหม่ให้เข้าใจจริงๆแล้วก็กลับไปทบทวนซ้ำอีกรอบค่ะถ้าเราพยายามแล้วเราก็ต้องทำได้แน่นอนค่ะถ้าเรายังทำไม่ได้แปลว่าเรายังพยายามไม่มากพอค่ะ
ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับกับพี่ๆเด็กวีคนเก่งทั้งสามคนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังค้นหาตัวตนหรือความฝันของเราอยู่ลองดูตัวอย่างจากพี่ๆเขาก็ได้นะครับและสำหรับน้องๆที่มีความฝันอยากจะสอบเข้าคณะวิศวะนะครับสิ่งแรกที่น้องต้องเก็บข้อมูลเลยก็คือมหาลัยที่น้องอยากจะเรียนเนี่ยนะครับเขาใช้เกณฑ์อะไรบ้างนะครับรับด้วยคะแนนวิชาอะไรบ้างสัดส่วนเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับพอน้องจะได้กลับมาวางแผนถูกนะครับแต่คณะวิศวะบอกให้เลยว่าคงหนีไม่พ้นวิชาคำนวณแน่ๆก็คือพวกเลขฟิสิกส์แล้วก็ pat สามนะครับโดยเฉพาะ pat สามเนี่ยบอกได้เลยว่าหลายที่ใช้น้ำหนักถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเตรียมตัววิชานี้ให้ดีและน้องๆคนไหนที่กำลังมองหาตัวช่วยในวิชา pat สามอยู่นะครับวันนี้พี่ก็มีตัวช่วยดีๆมานำเสนอนะครับจะเป็นคอร์สไหนไปไม่ได้เลยนอกจากคอร์ส pat สามของ We by the Brain นั่นเองนะครับบอกได้เลยว่าในคอร์สนี้เนี่ยพี่ๆได้รวบรวมเทคนิคต่างๆในการทำข้อสอบ pat สามไว้ครบทุก part เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ฟิสิกส์เคมีรวมไปถึงเขียนแบบวิศวกรรมด้วยนะครับเพราะว่า part นี้หลายๆโรงเรียนไม่ได้มีการเรียนการสอนใน part นี้เลยนะครับเพราะน้องฝึกได้อย่างแม่นยำเลยนะครับนอกจากนี้ในคอร์สเนี่ยก็ยังมีข้อสอบจริงของ pat สามให้น้องทำอย่างจุใจเลยนะครับและยังอัปเดตถึงข้อสอบฉบับล่าสุดด้วยก็คือกุมภาหกสามด้วยเลยนะครับเพราะฉะนั้นน้องสมัครได้อย่างมั่นใจได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่กับคลิปดีๆจาก We by the Brain อีกนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ